สาม สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันมานี่
บ
อาหารบ้านๆจ้ะ ต้มหอยแล้วก็ลูกหอยแครงลวกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ส้มตำลาวๆบ้านเรานะคะ ขนมจีนจ้า อันนี้หน่อยก็กินข้าวปุ้นก็ตำมักหุ่งพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อมากินนำกันข้าวแลง พึ่งโลกโอก็มีต้มปลาเนาะจ้ะเนาะ ต้มปลาผักกับก็จะมีอันนี้ละจ้ะ แซ่บๆพี่น้อง ไปทางผุนกับสีหกจักหน่อยเด้อกองงานยายดาว กินนำกันเลยจ้ะ ขาตั้งยายดาวหาบ่พอพี่น้อง บักหอยบ้านบักหอย หอยจูบเนาะ เสือก็บ่ใส่ หอย ก็ตำบักหุ่ง อืมมาเด้อผู้ใดสิกินนำเอาข้าวเหนียวก่อน อืม ล้ำขนาด แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บส้มตำฝีมือลูกสาวเนาะจ้ะ ห่อกะห่อลองห่อพอละห่อใส่จีนอัน มาเด้อจ้ะกินนำยายดาว
ตำบักหุ่งกับตำส้ม
มีมีตากล้องแล้วพี่น้องยายดาวได้กินแล้วจ้ะบัดนี้ มาเด้อมาเด้อ หอย
ตำบักหุ่งหุ่งกับตำมะเขือเทศ
หอยจูบตัวใหญ่ๆ อืม
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
ขนมจีนเส้นแห้งนะคะนี่ เหนียวหนึบหนึบ ก็สิอันลองเมียง โอ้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 
แข็ง
ลูกมัน
หลาน ลูกลูกของลูกมันกัน
แกะยากเนี่ย
ในล่ำ
นี่ล่ะแม่ยังกินแรงเนาะมากินนำกันเด้อจ้ะ อาหารก็จะประมาณนี้ละพี่น้องแต่ละมื้อ รู้แหละจ้ะรู้แหละ
มีแกงปลานิ้น
ต้มปลาทับทิม โอ้แซ่บอยู่ตำบักหุ่งก็แซ่บหิวข้าวก็หิว
แกงปลานิ้นใส่ปลาทับทิม ตำไทย
อืมส่วนก็เขา หอยจุก หอยขมมาเฮ้ยอืม
ไม่แข็ง ลูกหลานมัน แซ่บอยู่ตัวน้อย
อืม แซ่บๆพี่น้อง
เราถึงคนไลค์ก็แชร์นี่จะได้ซื้อตัวใหญ่ๆมากิน
คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์
ช่วงนี้ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กันเลยบ่มีตัวตังซื้อตัวใหญ่มากิน
บ่ บ่มีเงินซื้อ
กินแต่ลูกแต่หลาน
กินลูกมันก่อน อืม แซ่บๆ มาเด้อมาเด้อ กินน้ำกันจานไว้ไง
แซ่ บ
ผม ผมไม่หนีหรอก
อืม แซ่บๆ
แก้ยากเลยแต่น้อย ไม่อยากอ้าปาก ไม่อยากให้กิน มันขมกินขม
มาเด้อมาเด้อ บ่เว้าหลายเด้อพี่น้องหิวข้าว อืม ก็แกะได้ด้วยเหรอตัวเล็ก
ได้ แค่หินปากคุณ
แกะก็บ่ได้พี่น้องหน่วยน้อยหลาย อืม สิห่อราดน้ำจิ้ม เบ็ดกันแท้ๆ โตน้อยต้องใส่หลายๆหน่วย น้ำจิ้มใส่ ใส่ส้มตำอีกนะคะ โอ้โห จะเข้าปากได้เหรอ
น่ะหนูมีสองช้อน
อืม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  พ่อจะเอาเข้าปากได้ไหม โอ้
อืมโอ้ my god
โอ้ my god เข้าเบิดพริกหน่องหอยมันมันสิบหน่วยนี่ล่ะ หยัดแซ่บๆจ้า สิเบิดแล้วเด้อจ้านี่ ใกล้ๆสิอิ่มเลยพี่น้อง คลิปนี้ยายดาวก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายดาวนำแน่เด้อปื้มสวัสดีครับก่อนลูกนั่งลง
อันนี้กัน สวัสดีครับ
อ่า ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
แม่หนูมีสอนช้อน แม่หนูบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย ลาไปก่อนจ้า
แม่หนูมีสอนช้อน